กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนายบอลบอล Channel กับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ ไปไหนไปไหน
ผมมาแล้ว
ฝนรอตาหน้าเลย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
โอเคได้
ไป spot ให้หน่อยครับ เครื่องบินครับ
ชาวบ้าน
จากขวานี่แหละ อุชคอฟอุชคอฟเล่นอุชคอฟ
แพ้แพ้แล้วแพ้แล้วสแปมไปได้เลย
ยิงไม่โดนเลยวะโดนแบบแบบเบามากเลย เฮ้ยเฮ้ยมีคนเอาข้าวเอาไคโอมาวะ
คอปเตอร์ทำตาไม่ดี
ซื้อมาทำไมเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ววะเนี่ยหูเกือบแตกโดนอะไรวะ หูเรือดำน้ำพะโล้ยายนงแล้ว หูเกือบแตก เฮ้ยขวาเข้าขวาเข้าไรเดอร์เข้า
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
หนักหนักของจริงของจริง
คูแล้วนะ ไอเรเดอร์มันคูแล้ว
ของจริง โอเค ของจริงของจริงมาเดก็มาเดครับก็มาเดมาเดมาเด มาเดรัวๆเลย รัวๆเลยน้อง
แตก นิวเคลียร์
รัวๆนี่เรียบร้อย ถึงพี่จะเลือดน้อยแต่ใจพี่เตะเกินร้อยนะไอ้น้อง
เอาเชี่ยบินชน
<laughs> เอาอุชคอสวัสดี ไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินมาให้ยิงซะดีๆ
ไอโอน่าจะโปรแล้วแหละผมว่า เข้ามาแฮกแล้วแหละ
เออว่ะมันโปรป่ะวะ
แฮกแล้วพี่มันติดปกติแล้วมาดูอยู่แป๊บเดียวมันแบบนี่แล้วอะ
มีพี่มีเกมนี้มีโปรเลยเหรอ
ใช่เยอะด้วย
มีมีแฮกมีเยอะด้วยหลายรูปแบบด้วย
โอมารีนก็มีนะมาแบบเต็มนี้เนี่ยตรงเนี่ยผมก็มี
ไม่เคยเจอ
โอ้
โอ้โห
นี่
โอ้
ใส่เต็มสิบ
ไม่แตกสักทีวะ แตกเหอะ เออ
ผมเคยเจอแบบผมเคยเจอแบบยิงแม่งตายแล้วอยู่ดีแม่ง
นี่นี่เรือดำน้ำเอาแล้วเอาโอ้โหโคตรไวอ่ะ โกงเกิน เฮ้ยเฮ้ยช่วยเคลียร์เรือดำน้ำหน่อย
ไม่เอา
มันเร็วเกินอ่ะ
ที่เคยเจอ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เคยเจอ
มันเร็วจังวะ เอ้ย commander ช่วยมายิงหน่อยดิวอลลี่แอกอ่ะยิงเรือดำน้ำหน่อย โอ้ หลังก็เข้าเวรกรรม
มันดำแล้วดำแล้ว
โอ้โหดีนะเอเอเอ้ยเอเอเคลียร์ดีมากไอ้น้อง
ไอ้ระเบิดของซูห้าเจ็ดมันทิ้งลงเรือนะ
เกือบแล้วไหมล่ะ นี่แตกไปซะไอ้หนู
โอ้ ผมเอาพัก
แตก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 
ผมเอาพักยารอแล้ว
อย่ามาเห่ากับพี่ เออ
เรือน้ำอีกลำอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกลางมันเร็วมากเลยโอไอโอ
ลำอยู่ตรงกลางเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวผมไปพักนะหายอยู่
เกือบแตกนะครับน้องๆ เหลือเลือดแปดหมื่น
เอาฮอไปอยู่พี่บอลเอาฮอไปอยู่เอาฮอไปอยู่
ไอพี่ผมบินบินวนเลย
พี่เห็นมันอยู่ พี่เห็นมันอยู่ แต่พี่
เจอเลยอะ
เลี้ยวยากอยู่
อยู่ไหนอะพี่
มันอยู่ตรงกลางเนี่ย
ทำไมผมบินแล้วมัน
หาพี่ละ นี่นี่
นี่ดูปืนพี่
ข้าม
นี่นี่นี่
ก่อน
เห็นพี่ยิงปะ
ข้างนี้นี่นี่
อยู่ร่องเนี้ย เนี่ย
นี่อยู่ข้างนี้
อยู่ร่องตรงเนี้ย
เออกูรออะบอกเลยขึ้นมาดิมีนิวเคลียร์มาเสิร์ฟ
ระเบิดน้ำลึกไปกินดิ
เฮ้ยทำไมพี่ไม่เห็นมันวะ
ไอ้ไอ้พัก
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ยามันมีโซน่าไหมพี่
เห็นมาแล้ว เห็นมาแล้ว
ไม่มีครับมีแต่ฮอ
อ๋อไม่มีอ๋อคือผมต้องใช้ไอ้ไฟเตอร์กับเรือ
เฮ้ยมันอยู่กับพี่นะ รีบมานะ
เครื่องบินทุกลำครับไม่มีลิไม่มีโซน่า
ต้อง
เอา
โซน่า
ยิง
แล้วถ้าสมมติถ้าสมมติเหลือไอ้เครื่องบินเฉยๆแบบไม่มีฮอถ้าสมมติเหลือเหลือแต่เรือแต่ไม่มีฮอก็จะเรือ
มีแค่ฮออย่างเดียว
อันนี้นี่สตอมนี่แพ็กเกจมันเท่าไหร่เนี่ย
ไม่มีฮอคือจบครับ
นะครับไอ้บรรทุกเครื่องบิน
ใช่ใช่
อ่า
พันห้าใช่ไหม
ใช่
มันจะเอาพี่ให้ได้เลยเว้ย ไม่ต้องกลัว มันไม่มีทางยิงพี่แตกหรอก
ได้พี่ไม่ต้องกลัวพี่ผมทิ้งกองน้ำลึกช่วยพี่อยู่อะครับ
ทำไมมันทำไมมันนานเนี่ยโอไฮโอโคตรนานเลย
ยิงมา อันนี้อันนี้ดอนดอนสกาดอนสกอยมันฟาร์มได้นานอยู่แล้วรอบนี้ แตกแล้วเนี่ยเราแตกแล้วเนี่ย แตกไหมหนู
ไอ้ bomber bomber ลำไหนดีสุดอะ
บอมเบอร์แล้วแต่คนชอบครับ แต่พี่ชอบไอ้นี่
ผมอยากได้ฮิเบต
ปักด้า ปักด้าดีสุด
ฮิเบตทรงสวยว่ะ
ยี่สิบเอ็ดเนี่ยอย่าซื้อผมเตือนเลยเล่นยากมาก